เด้อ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  เชียร์หน่อยแล้วกันละสีเชียร์แล้ว เฮ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เมย์อยู่ข้างในไอ้เมย์อยู่ข้างใน ไอ้เมย์อยู่ข้างใน
อันนี้ warm คุณหนึ่งบอกว่า warm รอบแรกทดสอบดู ทดสอบลุกขึ้นมา ทดสอบ นักเรียนร้องได้ด้วยเต้นได้แล้ว เท่ค่ะ สีฟ้าเชียร์เร็ว เล่าปีล่าสัตว์นะ เจ คุณครูคนไหนเต้นสวยตบมือหน่อย ครูปูครูเมย์
ไปไหน
ไม่มีเก้าอี้นั่งเชิญ
ตูดใครไม่หรอก
ครูอมรรัตน์เชิญครูมะเหมี่ยวเชิญ เอาเก้าอี้ออกเปล่า
เอาออกอีก2ตัวครับออกอีก
เอาอีกสองตัวคุณเต๋ว่าเก้าอี้ออก
ครูซาร่า
คุณสุทินไม่ยอมรู้คุณสุทินไหนดูดิ เอาแบ่งคนละครึ่งนะ มา
ออกมา
เชิญคุณสุทินเชิญ
ออกมายอมแพ้
ใครนั่งได้เต็มกว่าครับได้ไปนะครับ
อ้าวต่อ
เหลือกี่คนครับ
เดี๋ยวกี่คน สองถ่ายกี่คนนับสี่นับ
หนูคุณถ่ายวีโอหนูถ่ายรูปแล้ว
เชียร์หน่อยเร็ว เหลือกี่คน10 คน
เหลือกี่คนโต๊ะ8ตัวเก้าอี้8ตัว
โอเคโอเค เชียร์เลยเชียร์เลย เดินนอกวงเดินนอกวง เจ้าไว้เจ้าไว้ เดิน คุณจีออกคุณหนูออก อ้าวเราต่อไป
เอาออกอีก2ตัว
อีกสองตัว เร็วเร็วเร็วคุณกาญจนายังอยู่ คุณโอ๋ยังอยู่สีเขียวสีแดงอยู่สีเหลืองอยู่สีฟ้าอยู่อยู่ครบสีเลยอ้าว
เดี๋ยว
ต่อเลย นักเรียนออกเรียนออกเชียร์เชียร์เชียร์เร็วเร็วสีใครจะชนะเร็ว
น้ำยาสู้
สีใครจะได้เหรียญทอง
กูตามสู้
เอาละครับคุณแพรย่องย่องนะครับคุณแพรย่อง เดี๋ยว ยัง เฝ้าคือลา ตลกน้ำมันออกมาหมด มีการแย่งเก้าอี้ สีเขียว กูไม่ได้เก้าอี้ คุณต้องตายกเก้าอี้หนี เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยไม่เต้นปากเปล่า จ้องไว้ตัวนึง ไอ้สีฟ้าสีเขียวสู้ๆสีแดง เอาแผนเอาแผน เอาละครับโปรดสังเกตสีแดงนะครับโปรดสังเกตสีแดงนะครับ สีเขียวผู้ตั้มที่หลัง สีแดง
เหลือตัวเดียวแล้ว
เป็นทองนะครับเอาเร็วๆเชียร์ใครเชียร์ใครเร็วๆเร็วเร็ว เร็ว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  ยัง ยังคุณหนึ่งยังคุณหนึ่งบอกว่ายัง
ยัง
เขาจ้องซุปเปอร์ไปเลย เต้นหน่อยหน้าตู่ห้องนะร้องเร็วร้องเร็วตีกลองเร็ว เชื่อกันร้องเชื่อกันร้องเชื่อกันร้องเร็ว สีเขียวครับได้เหรียญทองสีแดงได้เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดง
เดี๋ยวจำ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย